Ladies and gentlemen, please welcome the President of Mobile Experience Business, Thai Samsung Electronics.
S twenty-four launch event. And then we are very thrilled to be here. Experience will redefine the way you create and connect with the world and the people. However, technology alone is not really open up the possibility with the Galaxy A I. Like, like all of you, actually like all of you, more creative and more unique individual talent, actually the possibility are truly endless. And Samsung, Thailand has been always our focus, especially this time, Thai languages was featured in our global communication.
ปรบมือต้อนรับกับกับ Category Management ไทย Samsung Electronics คุณบิ๊กพล
คือต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนวาร์ปเข้าไปด้วย Galaxy เอ ไอ ของเรานะครับ คือหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะ เอ๊ะ Galaxy เอ ไอ มันคืออะไรนะครับ ถ้าจะให้ตอบสั้นๆนะครับ มันคือความสามารถของ เอ ไอ ที่รวมเอาไว้ใน Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ของเรา
ด้วย แล้วก็ตื่นเต้นกับความล้ำด้วย เพราะว่าตัว Galaxy เอ ไอ ตัวใหม่ผมว่ามันล้ำจริง คือคือผมอะอยู่ในวงการแบบอยู่ในวงการบันเทิงแป๊บเดียว แต่ว่าอยู่ในวงการไอทีมานานมาก
เออ
เราก็จะแบบ อันนี้จริงๆ คืออยู่ในวงการไอทีมานานมาก แล้วก็จะเหมือนแบบ คือพออยู่สักพักก็เริ่มแบบอะไรออกมาใหม่ก็เริ่มว้าวน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เออ
แต่ปีเนี้ยผมว่า Galaxy เอ ไอ ทำให้ผมกลับมาว้าวได้อีกครั้ง เพราะความล้ำของ เอ ไอ ความฉลาดที่แบบมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟน แต่มันคือ intelligent phone แล้วตอนนี้
อืม
ปึ๊บ เนี่ยครับ คราวนี้ก็เลื่อนเลยอยากให้รูปตรง คือถ้าเป็นมือถือทั่วไปเนี่ยก็จะเหมือนมันก็จะเล็กลงถูกไหมครับภาพจะแคบลงแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะสร้างพื้นที่ส่วนที่แบบส่วนที่เหลือขึ้นมาให้เองเลย
นิ้วหรือเราใช้ S Pen
เราใช้ได้ทั้งนิ้วแล้วก็ใช้ได้ทั้ง S Pen เลยครับ
แล้วพอ search เข้าปั๊บอ่ะมันขึ้นมาเลยว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไร ปีอะไร
ผมโชว์เลยไหมฮะ
เอาได้ครับ
นี่ฮะ ง่ายๆครับ สมมุตินี่คือรถที่เอ่อ
ขออนุญาตดูด้วยได้ไหมครับ
ได้เลยครับคุณเต อันนี้นะฮะเป็นรถที่ผมชอบ แต่ว่าผมไม่รู้รุ่นนะฮะ ผมก็ง่ายๆเลยครับ
ครับ
ผมกดปุ่มโฮมค้างไว้
ที่สมมติว่าเวลาเรา search เสร็จอะครับ เราแค่ปัดลงไปแล้วเราก็สามารถไปทำกิจกรรมอื่นๆ ที่เราเล่นอยู่ในมือถือได้เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆคือมันไม่มารบกวน ไม่ต้องแบบสลับแอป ไม่ต้องมาทำอะไรให้มันวุ่นวายอยู่ในที่เดียวจบเลย
ใช่ฮะ
อืม
Feature Interpreter ค่ะ
เออ
ใช่ ก็จะช่วยเราแปล real time
แปล real time หมายความว่า สมมุติพี่อังกฤษ พี่สั่งใส่อังกฤษไป
หนูใส่จีนใส่พี่ เราก็ฟังกันรู้เรื่อง
จริงเหรอ มันจะใช้ได้จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
มีคนใช้ลองไหม
ใช้ได้เลยครับลองได้เลยครับ
ลองได้เลยค่ะ
ก็เพื่อทดสอบความสามารถก็เมื่อกี้เลยนะครับพี่พีเคพี่พีเคพูดภาษาอังกฤษนะครับ
ต่อนะ ต่อหน้าทุกคนนะ
แล้วก็น้องเนเน่พูดภาษาจีนครับ
อัน อันนี้อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ
ได้
มั่นใจนะ พี่พูดไปเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะกดให้พี่หน่อย
อ่า
Good evening, how are you?
晚上好，你好吗？ Hello，哥哥，我很好。
Hello, brother. I'm fine.
เออ เป็นไงครับ ใช้ได้ไหมครับ
และขอเรียนเชิญผู้บริหารไทย Samsung Electronics ทุกท่าน เชิญมาได้เลยครับก้าววาร์ปเข้าสู่ด้วยกันเชิญครับ
รุ่นนี้
โอ้โหมัน
วันหนึ่งพอไหม
วันหนึ่งไม่พอไม่คือรุ่นเนี้ยผมว่ามันเขาเรียกว่ามันอีก step หนึ่งของของอันนี้คือไม่ได้พูดเอาไม่ได้พูดเอาสคริปต์นะ แต่ว่ามันอีก step หนึ่งตรงที่เหมือนแบบมันมือถือมันไม่ได้แข่งกันที่สเปคอีกต่อไปแล้ว มันแข่งกันที่ความฉลาดล้ำในการทำงานอะแบบเหมือนแบบมันตอบโจทย์ในการทำงานของเรามากแค่ไหนเพราะบางทีสเปคสูงมากขึ้นไปอะแต่ว่าเราก็รู้สึก ซี พี ยู แรงมากขึ้นเท่านี้แต่เราไม่ได้รู้สึกแล้วอะมันมันเร็วพอแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ตอบโจทย์คือฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มันทำให้เขาเรียกว่ามันลดข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของเราได้มากขึ้นเยอะเลยครับ
ฟีเจอร์ที่ที่เตะตึ้งบนเวทีเมื่อกี้
ไออันนั้นอะใช้เยอะเพราะว่าแต่แบบเหมือนเป็นสายแบบเวลาไปเที่ยวอ่ะชอบถ่ายรูปแล้วมันชอบมีคนติดหรือแบบคนที่ถ่ายให้เราก็แบบเบี้ยวบ้างเอียงบ้างอะไรเงี้ยบางยิ่งเวลาแบบคนต่างชาติถ่ายให้อ่ะนึกออกไหมครับเวลาเราเขาถ่ายให้เราเสร็จเราอย่างเงี้ย thank you thank you แต่ว่าไม่ได้แต่ใจยังไม่ได้ แล้วเราก็ไม่กล้าให้เขาถ่ายใหม่อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยคือจบเพราะว่าเรามาหมุนมาปรับเพิ่มเพิ่มขนาดเราให้ใหญ่ขึ้นเอาคนข้างหลังออกหรือว่าทำได้หมดเลย ซึ่งมันคือใช้ เอ ไอ generate ขึ้นมามันเจ๋งมากตรงเนี้ยแหละครับใช่
เรียกว่าตอบโจทย์ทุกด้านเลยเนาะ
ตอนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากก็คือเรื่องของไอ้ translate นะครับ เพราะเราเราเจอแบบเราไปต่างประเทศบ่อยแบบไป fan meet อะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันมีกำแพงภาษาอยู่นึกออกไหมครับถึงจะใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารบางทีมันจะไม่ได้ร้อยอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่พอมีอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราจะเหมือนลดลดกำแพงระหว่างเรากับแฟนๆได้ได้เยอะมากเลยใช่เวลาเราอยากจะสื่อสารอะไรอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่แค่แบบเหมือนแบบ face to face นะ สมมติแบบอ่าโทรศัพท์ก็ใช้ได้หรือว่า text เนี่ยบางทีเราพิมพ์ภาษาไทย ไปหาคนต่างชาติเวลาคนต้องทำงานอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน
อ่ะให้เต
เทียบเทียบราคากับความสามารถของมันคุ้มค่าไหมเต
มันมันซื้อเถอะครับ
แหม
ไม่ ครับผมใช่ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าจะเลือกสีอะไร เพราะมันมันสีสวยทุกสีเลย
ให้เตฝากหน่อยค่ะกับคนที่สนใจ
ใช่ ครับผมก็อ่าคนที่จองไปแล้วคิดว่าน่าจะได้เครื่องพรุ่งนี้แล้ว แต่ว่าใครที่ที่ยังไม่ได้จองก็รีบจองนะครับ เพราะว่าช่วงโปรโมชั่นช่วงแรกเนี่ยจะมีแบบ up ความจุให้เป็น สอง เท่าเลย สมมติเราเราสั่ง สอง หก ก็จะได้ ห้าหนึ่งสอง แล้วก็แบบเขามีโปรโมชั่นมีสิทธิพิเศษอีกเยอะมากแบบพูดไม่หมดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าตัดสินใจจะซื้อต้องเร็วหน่อยต้องรีบซื้อเร็วๆนี้เลย ก็ไปลอง experience กันได้ที่ตามช็อป Samsung นะครับไปลองจับลองเล่นดูว่าอ่าชอบฟีเจอร์ไหนชอบสีไหนอะไรเงี้ยแล้วก็รีบตัดสินใจครับ
Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra นี่เขาสามารถเขามีฟีเจอร์แปลภาษาอยู่แล้ว ใครที่อยากจะคุยกับใครนะฮะหรือว่าอยากจะแบบไปต่างประเทศไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถที่จะแปลภาษาได้ง่ายเลยครับ
ได้หลาย ๆ ภาษาเลย
ได้หลายภาษาตอนนี้ได้ สิบสาม ภาษาครับ
แต่มีฟีเจอร์
โอพูดได้
ฟีเจอร์
โอพูดได้
โอพูดไม่ได้ โอเลยต้องมี Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่
เป็นตัวช่วย
เป็นตัวช่วย
มันง่าย
ง่ายกับชีวิตมากครับ คือนอกจากเอ่อจะแปลภาษาได้แล้วก็เอ่อสำหรับ Samsung Galaxy ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะอย่างที่โอชอบมากเลยก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งครับ คือเรียกว่า Circle to Search นะครับ ก็คือสมมุติว่าโอเนี่ยเป็นคนชอบเก็บสะสมของครับ ของเล่นของอะไรเงี้ยครับ บางทีเราอยากรู้ บางทีเราเกิดไม่ทันหรือว่าอยาก search ข้อมูลก็แค่แบบวงกลมสิ่งที่เราสนใจครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาในให้ให้เรารู้เลยครับ ซึ่งสะดวกมากๆครับ
ต้องมีเป็นเจ้าของ
ต้องมีครับ มีหลายสีด้วย
โอ้ชอบสีเหลืองใช่ไหม
ผมชอบสีเหลือง
ทำไมถึงชอบ
อย่างสีเหลือง
อย่างสีเหลืองนี่ yellow ครับ
มีด
ไออย่างมีดอีโต้
เอา
ฮะ
เอาพอแล้ว
อย่างโทรศัพท์อย่างโทรศัพท์ต้อง
โทรศัพท์
Samsung
รุ่น
รุ่น S ยี่สิบสี่ Ultra
ให้โอฝากอีกครั้งหนึ่ง
ฝากสำหรับ
เป็นทางการฝากเป็นทางการ
ฟังดีๆฟังดีๆ
ก็ฝากดีๆนะครับ ก็อยากจะฝากให้กับแฟนๆแฟนคลับของโอ้นะครับ หรือใครที่เป็นสนใจนะครับ อยากจะซื้อมือถือดีๆ สักเครื่องโอ้แนะนำเลยครับ Samsung S ยี่สิบสี่ Ultra ครับ เพราะว่าฟีเจอร์เขาเยอะมากๆนะครับ ทั้งฟีเจอร์ Live Translate ฟีเจอร์อีกเยอะแยะเลยครับ ที่อยากจะให้ลองครับ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้ Samsung กันดูครับ
Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ค่ะเป็นไงบ้างกับ
ค่ะก็บางค่ะ แล้วก็เบาด้วยค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์อัดแน่นค่ะ ใช่
สัมผัสกันแล้วใช่ไหมว่าแบบสื่อสารได้ทั่วโลก
ใช่ค่ะ นอกจากจะสื่อสารแล้วยังช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นด้วย เพราะว่ามี เอ ไอ คู่ใจนะคะ เหมือนพาเพื่อนไปด้วยทุกที่
ถูกใจ
ว้าวอะไรที่สุดว้าวอะไรที่สุดในฟีเจอร์
ที่หนูว้าวที่สุดก็คือหนึ่งคือเรื่องภาษาด้วย แล้วก็ของพี่เตที่เป็นฟีเจอร์ลบคนออก แล้วก็บิดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่ว้าวกว่านั้นก็คือ ด้วยที่เราทำงานในในในวงการบันเทิงเวลาเราจะโพสต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเรียบเรียงเยอะเขามี เอ ไอ ช่วยเราเรียบเรียง ใช่ ช่วยเขียนอีเมลหรือว่าอะไรต่างๆนานาทำให้มันเป็น formal มากขึ้นใช่ค่ะ
เอาฝากเชิญชวนเลยครับผม
ค่ะก็เชิญชวนเพื่อนๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเน่นะคะ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ ค่ะ
S ยี่สิบสี่ นะคะ บอกเลยว่าเขาเรียกว่า generate มาใหม่ โดยเฉพาะเป็นแบบ Galaxy เอ ไอ วันนี้แต่งตัวมาแบบ พยายามจะ Galaxy ที่สุดเท่าที่ Galaxy ได้
เป็น เอ ไอ คนหนึ่ง
เป็น เอ ไอ คนหนึ่งไม่ต้องบอกว่ารุ่นนี้ของเขาคือ
เออ
Samsung นี่ขึ้นชื่อเรื่องกล้องอยู่แล้ว แล้วนี่เขาพัฒนาไปไกลกว่านี้อีก ชอบมากเขาบอกให้เอาผมลง ต้องสวยไว้ก่อน
เออ
ไม่ก็รู้สึกว่าทุกๆ รุ่นของ Samsung อะเขาพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ user จริงๆ แล้วเขานอกจากกล้องคือมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากๆ เช่นถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยเขาก็เขียนให้เลย อะไรที่ยืดยืดยาวๆเขาก็ย่อให้เลยเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าแบบตอบโจทย์ทุกๆคนแน่นอน
เออ
Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่
มีหลายสีด้วยเนาะ
ใช่ สีที่เลือกคือ Violet วอเทียไม่ใช่รู้สึกว่ารู้สึกรู้สึกว่าสีม่วงมันมาปีนี้เป็นสีมงคลตัวเองอ่าก็เลยเอาซะหน่อย
มันตอบโจทย์ในการทำคอนเทนต์คนใจของเราด้วยใช่ไหมคุณ
ไม่เราเป็นคนทำคอนเทนต์อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราจะพกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ไปทุกที่มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมันต้องจบเออแล้วนอกจากนั้นคือเรารู้สึกว่าเริ่มใช้ชีวิตกลางคืนมากขึ้น หมายถึงว่าใช้ชีวิตกลางคืนหมายถึงว่าบางทีเราทำคอนเทนต์กลางคืนอะโทรศัพท์หลาย ๆ รุ่นมันมันมันเบลอก้อยก้อยรับประกันมาก ๆ ว่า Samsung Galaxy จริง ๆ ไม่ใช่ Galaxy Flip ทุกๆรุ่นของ Samsung อะถ่ายตอนกลางคืนได้โหดมาก
ไม่แตก
ใช่ แล้วยิ่งไปกว่านั้นมีวันหนึ่งที่เป็นวันเซอร์เซอร์อุ้ยพระจันทร์เต็มดวง ซูม นั่งซูมพระจันทร์ใช่กระต่ายขึ้นเลย เรารู้สึกว่า เอ้ย เขาแบบคิดมาดีจริงๆกับกล้อง เพราะฉะนั้นใครที่ทำคอนเทนต์คือชอบแน่นอน
ไอ้นี่คอนเสิร์ตด้วยเนาะคอนเสิร์ตก็สำคัญ
ซูมระเบิดซูมเข้าไป เพราะบางทีเราอยู่
อย่าถามเยอะ
งบเราไม่พออะไรเงี้ยเราไปอยู่ข้างหลังหน่อย แต่เราก็ยังเห็นเขาเหมือนกันถูกต้อง
แต่งคู่กันเป็นไงบ้าง